สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่กับผม OverMos Channel และตอนนี้เราอยู่กับเกม Genshin Impact กันนะฮะก็สำหรับคลิปวิดีโอวันนี้ก็จะเป็นคลิปเนื้อเรื่องกันอีกแล้วเนาะก็เป็นเนื้อเรื่องกิจกรรมทหารผู้กล้าแห่งแดนพิศวงนะฮะ
こののどかな時間がもっと増えると嬉しいのですが。
ทีแรกเนี่ยที่ผมทำคลิปที่ 3 ลงไปเนาะก็คิดว่าคลิปที่ 3 เนี่ยมันน่าจะจบที่บทที่ 3 แล้ว
私って欲張りですね。
แต่สุดท้ายฮะ น่าจะจบที่บทที่ 4นั่นก็คือวันนี้นี่เอง แต่ว่าในเรื่องวันนี้เนี่ยไม่ได้ยาวอะไรนะ น่าจะแค่ประมาณ 5 นาที
刀は技を支え、
10 นาที ไม่เกินนี้แน่นอนฮะ เป็นแค่เนื้อเรื่องสั้นๆเนาะก็จะเป็นเนื้อเรื่องสั้นๆ
匠は宝を有す。
เป็นบทสรุปตอนจบและก็จะเป็นการจบแล้วก็เปิด 2 ด้านด้วยเนาะ ส่วนเนื้อเรื่องเนื้อหาจะเป็นยังไงฮะ ก็เดี๋ยวจะให้ทุกท่านได้ไปชมกันเลยเนาะ คลิปนี้ก็ไม่นานนะฮะ ถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วก็เชิญไปรับชมกันได้เลยครับผม ไปครับผม บทที่ 4 ฮะ คุยกับเซกิเทนโช ผมคิดว่าจะจบบท 3 แล้วนะ น่าจะมีต่ออีกหน่อยนึงแหละ เหมือนว่ากลับมาถามว่าเป็นยังไงบ้าง
旅人さん、来たのか。
ว่าเธอมาแล้วเดินทาง
当時の公文を提示して
ช่วยอธิบายสถานการณ์สำนักเทนริวเข้าใจแล้วล่ะ
天領奉行に説明したよ。
และได้นำเอกสารประจำปีให้กับพวกเขาดู
それでやっと信じてくれた。
ในที่สุดพวกเขาก็เชื่อแล้วล่ะว่าฉันกับโถองเมียวแสนลึกลับเนี่ยเป็นผู้บริสุทธิ์จริง
僕と血録音要領は潔白だ。
よかった。
ด้วยวิธีนี้เซกิเทนโชก็สามารถ
これでやっと式大将は自分の使命に集中できるな。
มุ่งความสนใจไปที่ภารกิจของตัวเองได้แล้ว
ああ、
ถูกต้องแล้วล่ะ
すでに血録音要領は当初の形へと復元し、
ตอนนี้โถองเมียวแสนลึกลับถูกฉันฟื้นฟูให้กลับมาอยู่ในรูปลักษณ์ดั้งเดิมแล้ว
武道を修練するための純粋な秘境となった。
ซึ่งก็คือดันเจี้ยนของการฝึกศิลปะการต่อสู้อันบริสุทธิ์
この秘境はもうしばらく稼働した後、
เมื่อเวลาผ่านไป พลังแห่งเครื่องรางของดันเจี้ยนนี้อาจจะหมดลงไป
巫術の力を使い果たすだろう。
เมื่อถึงเวลานั้นฉันจะปล่อยให้มันหลับไหล
その時はこれを封印してゆっくり力を貯めることにするよ。
แล้วก็ค่อยๆสะสมพลังใหม่
またとない機会だ。
โอกาสนั้นหายาก
挑戦してみるかい？
อยากจะลองดู อ๋อ อยากจะลองสู้สักหน่อยไหมอ๋อ เข้าใจแล้วก็คือ จากตอนแรกเนี่ยมันไม่ใช่เหมือนเดิม แต่ว่าตอนนี้คือเขาฟื้นฟูเหมือนเดิมแล้ว แล้วอยากให้เราลองสู้ใช่ไหม ได้เลย เลือดในตัวฉันมันร้อนรุ่มไปหมดแล้ว
おお、オイラも見てみたいぜ。
เลือดฉันมันร้อนรุ่มไปหมดแล้ว ไหนดูซิ จะยากสักแค่ไหนกัน มา มันจะยากสักแค่ไหน โอเค มาที่ดันนะฮะ อ๋อ เป็นเปิด2ดันเลยเนาะ รู้สึกว่าดันนี้เนี่ยเราต้องเจอกับซามูไรมากูเคนคิ อาบิดเลกเตอร์ อาบิดเฮเรา โอเค เข้ามาแล้วนะฮะ เดี๋ยวขอดู map ก่อนเลยว่ามีอะไรบ้าง map มัน ออฟลองดีมาก
この部屋にはまだ少し巫術の力が残っている。
ในห้องนี้มีพลังแห่งเครื่องรางหลงเหลืออยู่บ้างดูเหมือนพวกมันจะบันทึกเสียงจากอดีตเอาไว้
過去の声を記憶しているようだ。僕が再現してみよう。
ฉันจะลองคืนสภาพมันดู
信じられない。
ไม่อยากเชื่อเลยว่า
僕たち何人かで
นี่คือพวกเราไม่กี่คนเอาชนะ monster
何十もの魔物を倒すなんて。
ที่ปกติหลายคนเดียวนะ
先輩の言ったことは嘘じゃなかった。
เสียงของซามูไรเหรอ มีซามูไรผู้มุ่งมั่นด้วย
カムナ様が僕たちにくれた式神は、僕たち凡人では手に入れられない力を与えてくれる。
เอาว่ะระหว่างทางมีเสียงพวกนี้กันเหรอ
延々カムナキン、
ความคิดของนายเนี่ยถ้าล้ำลึกในโลกล่าเราทหาร
両がのつわもの。
ก่อนเกรงสาวุธสักวันหนึ่งเราจะปกป้องทุกคน
いつの日かみんなを守る重責を担えるようになってみせる。
ซามูไรผู้มุ่งมั่นว่ะ หมดยัง สู้แล้ว โอเค
この部屋にはまだ少し巫術の力が残っている。
ไม่เป็นไรขี้เกียจเดินแล้ว ขี้เกียจเดินแล้วเหยียบไม่หมดแล้วกับดักมาดิ
過去の声を記憶しているようだ。僕が再現してみよう。
อันนี้อะไรอ่ะ จะลองคืนสภาพดู
カムナ春之助は心配性にも程がある。
ชายหนุ่มผู้เกี้ยวกราด
あいつが想像した危険な状況に対抗するために
มันมีอันนี้ด้วยอะ
みんなをここまで訓練させるなんて、
เหมือนกับว่ามีความทรงจำของคนที่เคยฝึกที่นี่ปะ
俺からすりゃあいつが一番の厄介な存在さ。
俺は別に構わない。
ชายหนุ่มผู้ผ่อนคลายฉันไม่สนหรอก
何しろあいつは
เขาเป็นคนใจกว้างนายลืมไปแล้วเหรอเขาจ่ายค่าจ้างให้เรามากกว่าที่อื่นตั้ง6 เท่าเลยนะ
金を持っている。忘れたのか？あいつが俺たちにくれる給料は他のところの6 倍だぞ。
ที่มาในนี้เหรอ
確かにどうにも耐えられなくなったら
ช่างเถอะนะถ้าทนไม่ไหวฉันจะไปเอง
その時はやめる。
ถ้าไม่ใช่เพราะเงินใครจะยอมอยู่ที่นี่กันล่ะ
金のためじゃなかったら誰がこんなところにいるもんか。
เอาเพื่อเงินอย่างนั้นเหรอพวกนาย
この部屋にはまだ少し巫術の力が残っている。
นี่อะไรเนี่ย ห้องนี้มีพลังเครื่องรางอีกแล้วนะฮะ
過去の声を記憶しているようだ。
ก็จะมีเสียงซามูไรอีกแล้วใช่ไหม
僕が再現してみよう。
จะลองนึกสภาพมันดู
なるほど。
นักรบ
彼の陰陽術は
ผู้หลักแหลมที่แท้เป็นแบบนี้นี่เอง
リーユへの戦法と天狗の神通を融合したものか。
วิชาโอเมียเขาคือการประสานพลังระหว่างวิถีเซียนของหลีเย่กับพลังเหนือธรรมชาติ
だが一つ理解できない。
นักรบผู้รอบรู้ฉันไม่เข้าใจเลยแล้วก็ชำนาญเรื่องศาสตร์แห่งเครื่องรางจริง
巫術を熟知しているのなら、なぜ自ら邪を払わないのだ？
ทำไมเขาไม่จะ กำจัดปีศาจซะเองล่ะ
そう言ってやるな。
อย่าพูดอย่างนั้นสิ
この秘境を作る負担だけでも
ลำพังแค่สร้างดันเจี้ยนแห่งนี้ขึ้นมา
常人には耐えきれまい。
ก็เป็นภาระที่หนักอึ้งอยู่แล้ว
ましてやこの秘境を維持するの
คนธรรมดาแบกรับไว้ไม่ไหวหรอกการดูแลรักษาดันเจียน
何十年もの寿命を消耗していることだろう。
เพียงพอทำให้เขาอายุสั้นลงไปหลายสิบปี
彼はもうすでに多くのものを失っている。カムナ春之助は彼の守護の道のため
เขายอมเสียสละมามากแล้ว ฮารุโรสุเกะต้องทนทุกข์ตามลำพัง
に自ら苦痛を選んだ。
วิถีแห่งผู้พิทักษ์
すごいやつだよ。
เขาเป็นคนที่เก่ง เป็นเสียงซามูไรคุยกันอีกแล้วอ่ะ
この部屋にはまだ少し巫術の力が残っている。
ตรงนี้มีเสียงเครื่องรางอีกแล้วฮะ
過去の声を記憶しているようだ。
มาว่ามา
僕が再現してみよう。
ฉันจะลองคืนสภาพดู
春之助、また村人が来たぞ。
ฮารุโรสเกะ พวกชาวบ้านมาอีกแล้ว
今回は差し入れと何袋かの金と
คราวนี้ว่าเขารอการแสดงของคุณ
一通の手紙があった。
ถุงโบราณแล้วก็จดหมายฉบับหนึ่ง
カムナ様のご武運を祈ります。
ขออวยพรให้ท่านคารุนะ
命の恩、
ได้รับชัยชนะ
必ずやお返しいたします。
บุญกุยท่านช่วยเราไว้ไม่วันลืมเด็ดขาด
<laughs> 実にありがたい。
ขอบใจพวกเขาด้วยนะ
だが小生といえど
ถึงข้าน้อยจะเป็นคนต่ำต้อย
少しは蓄えがある。
แต่ก็ยังพอมีเงินเก็บอยู่บ้าง
そこまでする必要はない。
ยังไม่ขาดสนถึงขั้นนั้น
式大将、
สกิไทโช
差し入れと金は送り返すといい。
ให้คนเอาของพวกนี้กับโมราไปคืนชาวบ้านเถอะ
だがこの手紙は
ข้าน้อยจะเก็บแค่จดหมายฉบับนี้ไว้อย่างดี
小生がしっかりと保管しておこう。
ไม่เอาเงินด้วยฮะฮารุสเกะ
お主にも見せたかったな。
ขอให้คุณได้เห็นจริงๆเลย ดูว่ามีเนื้อเรื่องไหมแต่น่าจะมีสักนิดนึงแหละ เนื้อเรื่องนะฮะ มีไหมสกิเทนโช สกิเทนโชไม่มีเนื้อเรื่องเสริมเลยหรอ
武道の極限を追求する者は
ใครก็ตามที่แสวงหาศิลปะการต่อสู้ขั้นสูงสุด
皆血力音要領で効果的な鍛錬を得られていた。
จะสามารถฝึกที่โถงเอลเมียวแสนลึกลับได้ ได้ผลดีมากๆเลยล่ะ
もちろん焦って強敵に挑戦すれば
แน่นอนว่าหากกระตือรือร้นที่จะท้าทายสู้ที่แข็งแกร่ง
かえって挫折してしまうこともある。
ก็อาจจะพบความพ่ายแพ้แทนโปรดทำเท่าที่ทำได้อย่าฝืนตัวเองเลยนะ
無理をせず自分のできることから始めるといい。
โอเคผมคิดว่าน่าจะจบแล้วล่ะสำหรับเนื้อเรื่องอันเนี้ยเหมือนกับว่าเนื้อเรื่องบทที่4เนี่ยเหมือนจะมาเสริม เฉยๆนะฮะว่าโถงเนี่ยมันกลายเป็นปกติแล้วแล้วก็ใครอยากฝึกก็เข้ามาได้น่าจะเป็นใน2โหมดที่เหลือที่เราได้เล่นไปแหละในโหมดแรกที่ผมได้เล่นไปเมื่อกี้นะฮะ ก็เป็นโหมดนี้ถามว่ายากกว่าเดิมไหมน่ายากกว่าเดิมแหละแต่ก็ไม่ได้ยากมากอะไรนะฮะแล้วก็รางวัลก็ไม่มีเพชรนะเป็นแบบนี้ วันสุดท้ายก็ไม่ได้รางวัลน่าจะเป็น challenge ท้าทายเฉยสำหรับใครที่อยากจะท้าทายและคิดว่าอาจจะต้องเล่นเก็บแต้มเพื่อเอาไปแลกของรางวัลด้วยมั้งอันนี้ก็ไม่ชัวร์นะฮะก็น่าจะเป็นประมาณนี้เนาะสำหรับอันนี้โอเคผมนะก็จบกันไปเนาะสำหรับเนื้อเรื่องบทที่4ผมคิดว่าน่าจะเป็นเนื้อเรื่อง
刀は技を支え、
บทสุดท้ายแล้วก็เป็นเนื้อเรื่องจบแล้วนะฮะเพราะว่า
匠は宝を有す。
หลังจากนี้เนี่ยมันจะไม่มีดันท้าทายเหลือแล้วนั่นเองนะฮะก็จะเป็นวันนี้วันสุดท้ายนะเป็นเนื้อเรื่องบทที่4เนื้อเรื่องคร่าวๆก็คือว่าเรากลับมาแล้วเนี่ยหลังจากที่เรื่องทุกอย่างมันจบลงไปแล้วเนาะก็เจ้าสกิเทนโชเนี่ยก็จะบอกเราว่า dungeon นี้เนี่ยมันกลับมาเป็นปกติแล้วแล้วก็ให้เราลองฝึกดู
刀はお茶と同じく、丁寧に味わってこそ
แล้วหลังจากเราทำ quest สุดท้ายเสร็จเนี่ย
本来の趣がわかるものです。
เมื่อเราลองคุยกับเขาเนี่ยเขาก็จะบอกว่า dungeon นี้เนี่ยเหลือแค่เพียงการ challenge ท้าทายและฝึกฝนแล้วนะฮะและเขาก็เตือนเราว่าถ้าเกิดว่าลงไม่ไหวก็ไม่เป็นไรเพราะฉะนั้นกิจกรรมอันนี้เนี่ยก็น่าจะจบครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะรวมไปถึงเนื้อเรื่องด้วยนะฮะแล้วก็นิดนึงเดี๋ยวผมจะพาไปดูตรงนี้ฮะที่เป็นดันสุดท้ายดันสุดท้ายนี้เนี่ยเราจะไม่ได้ของรางวัลเนาะถ้าเกิดว่าเล่นไปก็จะไม่ได้ของรางวัลไม่ได้ทั้งการ์ดที่อยู่ด้านบนแล้วก็ไม่มีของมาข้างล่างด้วยเราเล่นเพื่อการท้าทายหรือว่าเป็นการ challenge เท่านั้นเพราะฉะนั้นสำหรับเพื่อนๆที่เล่นไม่ผ่านจริงก็ไม่เป็นไรไม่ต้องกังวลเนาะก็แค่นี้ก็สามารถจบ เนื้อเรื่องเรียบร้อยแล้วนะฮะเท่านี้ก็น่าจะจบครบถ้วนทุกกระบวนการเนาะจบที่บทที่4นะฮะยังไงก็คลิปวิดีโอนี้น่าจะเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆสัก10นาทีไม่น่าเกินนี้เนาะก็เป็นประมาณนี้เนาะสุดท้ายนี้ก็ต้องขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อกำลังใจผมด้วยนะฮะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้อง
こののどかな時間がもっと増えると嬉しいのですが。
ขอตัวลาไปก่อนไปแล้วผมนะบ๊ายบาย